ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ บำรุงรักษากะโหลกจักรยานนะครับ สามประเภทของกะโหลกที่พบมากในปัจจุบันนะครับ ก็จะมี กะโหลกแบบ Press Fit หรือกะโหลกแบบอัดนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการถอดหรือประกอบนะครับ แล้วก็จะมี กะโหลกกลวงนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการถอดกะโหลกกลวง นะครับ ก็จะมี กะโหลกเหลี่ยมนะครับกะโหลกเหลี่ยมก็คือเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่จะใช้ถอดหรือใส่นะครับ มันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะมา ลงรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ เราก็มาเริ่มจาก การถอดบำรุงรักษานะครับ ตัวกะโหลกเหลี่ยมกันก่อนเลยนะครับโดยโครงสร้างองค์ประกอบของชุดขาจานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการถอดก่อนอื่นเราก็ต้องคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ส่วนมากจะเป็นน็อตใช้ประแจบล็อกเบอร์15นะครับหรือประแจหกเหลี่ยม จากนั้นเราก็ใช้ตัวดูดขาจาน นะครับนี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ หมุนเข้าไปที่ขาจานก่อน จากนั้นเราหมุนตัวนี้ ตัวบอลนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดูด จะไปดัน กับกะโหลกเพื่อดูดขาจานออกมานะครับ มันก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราดูดขาจานออกมาแล้ว นะครับเราก็ใช้ ประแจ ถอดกะโหลกเหลี่ยมนะครับ ก็คือตัวนี้ ใส่เข้าไป โดยแล้วก็ใช้ ประแจเลื่อนตัวใหญ่หมุนหรือใช้ประแจบล็อกก็ได้ ทีนี้ผมมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งจากปัญหา ก็คือเวลาขันเนี่ยมันชอบหลุด ออกอย่างนี้นะครับ วิธีแก้เราก็ใช้น็อต อีกตัวหนึ่ง นะครับขันเข้าไปที่กะโหลก นะครับจากนั้นเราใช้ตัวเมีย หมุนล็อกเข้ามาไม่ต้องตึงมากครับ เพราะเราต้องการแค่ประคอง ไม่ให้ ตัวนี้หลุดออกมา จากนั้นเราก็ใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่นะครับ หมุนตัวนี้ นะครับเพียงเท่านี้จะทำให้ เครื่องมือถอดกะโหลกตัวนี้ครับไม่หลุด ขันง่าย นะครับ นี่คือเทคนิค ครับลองนำไปใช้กันดู ช่วยได้เยอะเลยครับ ตัวนี้ ครับถัดมาเราก็จะมาดูในส่วนของกะโหลกกลวงนะครับ กะโหลกกลวง นะครับ หรือกะโหลก เกลียวนะครับกลวงแบบเกลียว นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้นำขาจานมาด้วย ขาจานก็ไม่ได้ต้องดูดอะไรเพราะว่าจะเป็นแกนเสียบมาตรงนี้ เลขฝั่งหนึ่งด้านซ้ายก็จะเป็นน็อต นะครับหกเหลี่ยม2ตัว ยึดอยู่เมื่อเราคลายน็อตด้านซ้ายออกก่อนและดึงขาจานด้านซ้ายออกจากนั้นเราก็ดึงขาจานออกทางด้านขวานะครับ วิธีการใส่เนี่ยครับให้เราดู นะครับจะมี R กับ L อยู่นะครับคือ left กับ right เราก็ต้องใส่ถูกข้างนะครับ เขาจะมีคำแนะนำอยู่นะครับเป็นลูกศร นะครับหมุนตามลูกศรคือเป็นการหมุนเข้า นะครับถ้าเราจะถอดก็คือเราหมุนทวนศรนะครับ นี่นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการถอด นะครับของผมก็จะใช้ เครื่องมือ Ice Tool ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าตรงนี้หรือบางยี่ห้อก็จะเป็นแบบเป็นด้ามเลยครับเป็นด้ามจับนะครับเข้ากับตัวนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับจากนั้นเราก็สามารถถอดหรือใส่กระโหลก กลวงแบบเกลียวได้แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกระโหลกกลวงอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า Press Fit นะครับหรือกระโหลกแบบอัด นะครับก็คือไม่มีเกลียว จะต้องใช้เครื่องมือในการอัด กระโหลกเข้าไปในเฟรมของเรานะครับ เครื่องมือก็จะเป็น สำหรับอัดกระโหลกนะครับ มีลักษณะอย่างนี้ วิธีการอัดนะครับ เราก็ ใส่กระโหลกนะครับ เข้าไปที่เฟรมก่อนจากนั้น เราก็ใช้เครื่องมืออัดกระโหลกตรงนี้ครับ อันนี้จำลองว่า เราประกบ ทั้งสองข้างนี่คือเฟรมจักรยานนะครับเฟรมจักรยานอยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้ามาครับ หมุนหมุนหมุน ทีนี้ เจ้าบูทสองข้างตัวนี้ครับมันก็จะ อัดกระโหลกเข้าไปที่เฟรมนะครับ ได้แน่น นะครับ นี่คือวิธีการใส่กระโหลกประเภทต่างๆนะครับวันนี้ ครับ ในส่วนถัดมาผมก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับที่ทำการเปลี่ยนกระโหลกจริง นะครับ เป็นการเปลี่ยนกระโหลกแบบ เหลี่ยมนะครับ ซึ่ง เมื่อเราขยับขาจานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันโยกมันคลอน นะครับเราก็จะถอดกระโหลกจีบตัวนั้นเปลี่ยนตัวใหม่ นะครับเพื่อประสิทธิภาพในการปั่น นะค ก็ตามที่ ผมนำเสนอมาเนี่ย ก็คือเพื่อที่ว่าให้เรา หรือเพื่อนๆนะครับเข้าใจ ประเภท ของกะโหลกประเภทต่างๆ ก่อนนะครับแล้วก็ รู้จักเครื่องมือที่ใช้ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรามีความเข้าใจ ในตัวกะโหลกและเครื่องมือที่ใช้ นะครับมันจะทำให้เราสามารถเห็นภาพ แล้วก็ ลงมือปฏิบัติเองได้ง่ายมากขึ้นนะครับ